ไปเดี๋ยวร้านพี่แก่นดีกว่าวันนี้ย้ายที่นะอยู่ฝั่งนี้พี่แก่นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไหน iPhone 11อยู่ไหนอะ
ไปแล้ว
ไปแล้วเหรอโอ้มาไม่ทันแล้ว
ไม่ใช่ไม่ทันหรอกมองไม่เห็น
มองไม่เห็นเมื่อเช้าไปเมื่อเช้าเหรอ iPhone 11อะ ไปเมื่อวาน
ร้านนี้
อ๋อโอเค
แอร์2ด้วย
อ๋อไอ2ด้วยใช่ไหมเดี๋ยวผมค่อยไปถ่ายตรงนู้นอ่ะ ถ้ามีอะไรเนี่ยอันนี้ดีไหมเนี่ย
ไม่มีคนเอาตั้งแต่ถึงได้แพ็คไว้
อ๋อ นี่ iPhone เท่าไหร่ iPhone
iPhone 6
6
32 กิก
32 จิกฮะ มีเจ้าของอะไรเดี๋ยวผมอันนี้ดีกว่า เท่าไหร่น่ะ
ขายก็ไป2,000
อ๋อไม่ติดอะไรใช่ไหม
ไม่ติดครับผม
เออ iPhone 6 32 จิก 2,000
3,000
3,000 3,200เอา2ไง แล้วก็ไม่บอกว่าวาน
เพิ่งจะเพิ่งจะเห็น
ถ้าบอก อะไร
จะซื้อมาแล้วก็ พอหาเจอเดี๋ยวว่าเรื่องพรุ่งนี้ก็ค่อยว่ากัน
เออ
แต่พอไม่ไปก็มี iPhone 11 ก็
iPhone 11
Air 2
Air 2
แล้วก็ P4
P4 โอ้ P4 ไม่เป็นไรก็มันก็ตามนั้นแหละถ้าซื้อไปเล่นก็ราคาโอเคอยู่แต่ถ้าไปปล่อยต่อมันยากไงใช่ไหม
หมดแล้วผม
ชีวิตนี้หมดแล้วใช่ไหม ถ้ามีกล้องตัวนี้อยู่นะ
ก็ไอ้โซนี่ไงไม่มีใครเล่นเหรอ
ตัวไหน
โซนี่เล็ก5
อ๋อโซนี่กับลูมิกเนี่ยนะ นี่มีฟูจิฟูจินี่มาอันเก่าหรืออันใหม่เนี่ย
อันใหม่ครับผม
อันใหม่นะเดี๋ยวเราดูก่อน เออ
ใช้ถ่ายธรรมดา
อ๋อในฟูจิ
ก็ ซูมออกมาได้จอ
เออ ซูม 30x อะตอนนี้
ซูมยาวนะ
30x
ใหม่อยู่เลย
เออใหม่สภาพใหม่นะ ฟูจิเดี๋ยวเปิดดูก่อน เปิดดูก่อน อ่ะแบตหมด
แบตหมด
แบตหมด มา
ใช้ถ่านใน4ก้อน
เอาถ่านไปถ่านเหรอ อ๋อนึกว่าเป็นแบตเตอรี่ครับ
ไม่ใช่แบบ
อ๋อ อ๋อเป็นถ่านนี่ไง อ๋อนึกว่าเป็นแบตว่าไม่ชาร์จแบตไว้ เกือบโวยแล้ว <laughs> นี่ไง เออ อันนี้ไงโซนี่ อะไรนะเน็ก5
เลข5
อ๋อ โซนี่เน็ก5นู่น
มีแฟลชด้วยอ่ะแฟลช
มันเอากลางขึ้นได้ถึงแค่นี้เหรอหรือว่ายังไง
แค่นั้นแหละแล้วก็ดึงออกมาใน
อ๋อ นี่ได้
มุมสูง
อ๋อ มีแฟลชด้วยเน็ก5เท่าไหร่นะแฟลชเน็ก5ตอนเนี้ย
3,000นะ
เนี่ย โซนี่เน็ก5 3,000 เดี๋ยวลองเปิดดูก่อน
ลองเปิดดูได้
มาบ ถ่ายพ่อค้า โอ้โหรัวเลยชัตเตอร์ ก็เลนมันก็โอเคนะเลน
ถ่ายให้หล่อด้วยนะถ่ายไม่หล่ออย่าถ่ายนะ
18-55 โอ้โหโฟกัสได้เยอะมาก มันถ่ายวิดีโอได้เท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนดูตั้งค่ากันนะ เมนูไหนวะ เมนูอยู่ตรงไหนน่ะไม่รู้เมนูตรงไหน นี่ละมั้ง แต่จอมันเคลียร์มันทำเนี่ยมีช่องให้ดีไมค์ต่อด้วย ช่องให้ดีไมค์ น่าสนใจนะโซนี่เลข5ตัวเนี้ย มีช่องต่อ USB ออกด้วย เห็นปะ เลข5เดี๋ยวก่อน อ่ะ มีฟิลเตอร์ให้ด้วยเลนส์18-55 โซนี่เลข5เดี๋ยวผมลองดูก่อนทุกคนนะโอเค เดี๋ยวดูตัวต่อไป ตัวนี้เดี๋ยวเก็บไปพิจารณาก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวลองดูก่อน
จะต้องโวยกันหน่อยนะ
อ่ะ โซนี่เลข 5N ตัวนี้นะ ตัวนี้น่าจะได้อยู่พี่กันเท่าไหร่ตัวนี้นะ
3,000ครับผม
โอเคเดี๋ยวค่อยหลังไมค์ทีนึงนะ
นี่แหละหลัง
หลังไมค์ละโอ้โหสัตว์หลังไมค์ยังแบ็กเมย์หลังไมค์อีกรอบนะไม่ได้นะ อ่ะเดี๋ยวดูตัวเลนของ นิคอน น่าจะเป็น M4:3 มั้งตัวนี้นิคอนตัวเนี้ย10 30โอ้
ตัวนั้นน่าจะสายแพทย์เสีย
ไหน
นั่นแหละ นี่ก็นะ
เนี่ยนะ อ่ะแล้วเครื่องอ๋อตัวเลนสายไฟเสียใช่ไหม
เครื่ องขายไปแล้วเลย
เครื่องขายไปแล้ว
ใส่เลนซูมเลย
อ๋อแต่เลนซูมไป สายแพมันขาด อันนี้เก็บไว้ผมก่อนอ่ะ เอาตัวนี้ก่อนตัวหนึ่ง เอาติดอะไรเนี่ยติดกล่องอ่ะ ตัวนี้ก็โซนี่เหมือนกันนะทุกคน
แต่ตัวนี้เอาไปปล่อยได้
เท่าไหร่แล้วเนี่ย เท่าไหร่แล้วตัวเนี้ย
ตัวนี้ตัวแรง 2,500
25
มา 2,500 ตัวนี้ แรงยอมรับว่าแรง
แรงไงมันเป็นโซนี่ไง เพราะมันเป็นโซนี่เฮ้ยแต่สายชาร์จมันเหมือนนั่นเลยนะ ไอพวกกล้องอันนั้นอะ กล้องวิดีโอเขาอะ
ใช่มันใช้มัน
ใช่ตัวเดียวกันได้เลย
ใช้สายกล้องวีโอ
ใช่อันนั้นอย่าลืมกระเป๋ากับเมมด้วยนะ
เมมมีไหม
<laughs> ไม่มี แต่เมมให้ด้วยเห็นปะ
เมมของไปไว้
มันต้องล็อบบี้เราให้หมด โหดีดฝาดึงออกมาเลย อ๋อ
มีนัดที่ชาร์จ
ส่วนนี้มาซูม30ครับผมโอเค ซูม 30x โอ้ซูมไกล
อ๋อขอบคุณครับโอ้โหยังไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้เดี๋ยวผมก็กลับแล้ว
ตัวเดียวกันแหละ ยัง ไม่ออกไง ยังไม่ออก เอากดโซ2รอบ เรียบร้อย 2,500 โซนี่ DSC HX 200V นะครับ แล้วก็ตัวนี้มีอีกตัวหนึ่งก็คือตัว Lumix FZ28 ของอาทิตย์ที่แล้วเท่าไหร่ตัวนี้นะ 1,500 น่าจำได้
แค่พันเดียวก็ปล่อยแล้ว
พันเดียวก็ปล่อยแล้วนน
ขอบคุณครับ
ออมเป็นแผ่นแบตเตอรี่เหมือนกันนะ
นั่นแหละ
Lumix
แค่พันเดียวก็พอแล้วมีที่ชาร์จให้
ให้ชาร์จหมดเลย นี่
อันนี้มันสเปค
ไป
อันนี้รุ่นเก่าเหรอ
ไม่รู้
มีคนบริการให้ด้วยเป็นไงล่ะ
มีช่างบริการท่านแบบ
เป็นไงล่ะส่วนตัว
ส่วนตัว
VIP
พัดลม VIP
VIP
ตอนนี้ 1,000
โอ้ย
อะไรเป็นรายการด้วย
เวลาเอาไปได้ไปปล่อยได้1,500ได้ ผมแค่จะเอาเงินมาหมุนไง ช่วงนี้จน
อ่ะ ไหนก็ไหนๆละ อุดหนุน
อืม
งอนไม่เก็บเฮไปให้ <laughs> นี่แหละเราเล่นเราเล่น <laughs> ราคามันไปได้ก็ต้องให้พี่แก่นปล่อยไปนะครับ <laughs> ผมไม่ติดอะไร ให้มีเลนนี้ด้วยนะ อันนี้อีก500นั่นแหละเราเล่นเราเล่นไม่มีนะทุกคนเป็นเลนมือหมุนปะเนี่ย
ได้เอาไปได้ถ้ากล้าตอบผมก็กล้าให้
ไม่
คนอย่างผม
<laughs> มันเป็นเลนมือหมุนป่ะใช่ไหม
มันเป็น AF ด้วย
อ๋อเอฟด้วยป่ะ
เมาส์แคนนอน
70 300โอ้โห
ลองมาแล้ว
ลองแล้วด้วย
ใช่จะได้หมด ทุกระยะ
70 300ทุกคน มาถามราคานะผมไม่เอาไปหรอกไม่รู้ไปใส่กล้องไหนไม่มีกล้องใส่ <laughs>
สองโส
แล้วก็มีไอ้นั่นกระเป๋าโซนี่เอามาใส่ไหนไม่รู้นะกระเป๋าโซนี่นะพี่แก่นนะ
กระเป๋าก็ใส่ ไม่ได้ขาย
นั่นเป็นอะไรของมันกล้องอะไรอ่ะ
ห้องนู่นเนี่ย
ไหนอ่ะอ๋อกล้องโซนี่นะ
ใช่
อ๋อ กล้องโซนี่ตัวนี้ 2,500 โอเคน่าจะหมดแล้วของพี่แก่นวันนี้นะเดี๋ยวเป็นไงที่หน้ามาใหม่สวัสดีครับ
ครับผม ครับครับ
ทุกคนเดี๋ยวแวะมาดู ร้าน เจ๊อีกร้านดีกว่า อ่ะเดี๋ยวฉีดมือกัน นับดูดีกว่ามีiPhone iPad ด้วยวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เดี๋ยวครับ
ครับ
เดี๋ยวลองดู iPad ด้วยกันวันนี้นะเห็นมีหลายเครื่องเลย
พี่เมื่อคืนดูใส่คลิปเลยนะ
อ๋อ
เห็นหมดเลยอ่ะ
ขอบคุณครับผม
ดูทั้งใหม่ทั้งเก่าด้วย
<laughs> ไว้นะก่อน
แล้วของร้านนี่ ดูยังอยู่ยังไม่เจอเลยพี่
อ๋อเจอที่คลิปใหม่แล้วนะพี่ครับผมมา มันมี iPad 6อ๋อ Gen 6 ใช่ไหม
Gen 6 ค่ะ Gen 6แต่ว่าจะมีตำหนิหน่อยนึงนะคะ
เท่าไหร่เจ๊ตอนนี้ อ๋อตรงนี้ตรงจอนี่ใช่ไหม
5,000ค่ะ
5,000ทุกคน ว่า iPad Gen 6ถ้าไม่เห็นนะถ้ามันจอแตกไปติดฟิล์มก็ไม่มีแล้ว
ให้แล้ว
อ๋อติดให้แล้วใช่ไหมเจ๊ ติดให้แล้วเนี่ย
เหมือนกันค่ะตัวนั้นเหมือนกัน
ตอนนี้ก็เหมือนกันเนาะ Gen 6 เหมือนกัน
แตกบนแตกล่าง
อ๋อ
ตัวนี้นะคะ
ครับ
5,000 เท่ากันค่ะ
5,000เท่ากันเนาะ ตัวเนี้ย iPad Gen 6 5,000เอง
รองรับปากกาอันนี้อัปเดตไปตัวล่าสุดแล้ว
อ๋อ OS ล่าสุดแล้วใช่ไหม นี่ iPad Gen 6 32 จิกเนาะ Wi-Fi
ค่ะ
ออนไลน์ได้ด้วยอยู่กาด้วยมีแถมเคสได้ไหมเจ๊ใช่ไหม
อันนี้แถมเคสให้ด้วย
เรียบร้อยแถมเคสให้ด้วย ถูกนะผมว่า Gen 6อ่ะ6 7 8
9
เอาไปทำ6 7 8 9ตอนแรกมันอัพ iOS ล่าสุดได้ก็ โอเคอะ เรียนออนไลน์แล้วก็ไปตัดคลิปดูหนังฟังเพลงได้หมดนะตรงนี้
เล่นเกมได้อีกต่างหาก
ใช่32 จิก 5,000 ก็เบอร์โทรก็ตามที่ที่แล้วใครติดต่อมาได้ครับทุกคน
นี่เบอร์โทร
เนี่ยเบอร์โทรอยู่นี่ร้านนกฮูกเห็นมีลูกสาวเข้าไปเม้นบอกว่าร้าน คุณแม่
อ๋อไม่
น่าจะลูกสาวเข้าไปดูแหละ
เหรอคะอ๋อมีคนเม้นเหรอ
ใช่ ว่าร้านแม่ดูเอง
ร้านแม่หนู
<laughs> ใช่น่าจะลูกสาวครับเข้าไปดูเห็นมีคนคอมเมนต์หนึ่ง น่าจะลูกสาวของเจ๊เขา อันนี้
แอร์2ค่ะ
แอร์ 2ใช่ไหมเท่าไหร่ครับตัวนี้พี่
ใส่ซิมได้
อ๋อเท่า
บาท
ไหร่นะครับ
6,000 6,000
6,000 นะครับแอร์ 2แน่ iPad Air 2พื้นที่จัดเก็บ16 จิก Air 2 16 จิก ก็ Air 2ไม่หลายเครื่องทุกคนนี่ 5,000 Gen 6 5,000 Air 2 6,000แล้วก็ iPhone ก็มีแต่ล็อกไว้เจ๊กัน หน้าจอก่อน
พี่รู้ตัวว่าพี่เหมือนดารานะ
อ๋อครับผม
จริง
นึกว่าณเดชน์ <laughs> ครับ
นะพี่นับวันจะดังขึ้นเรื่อยๆ
ครับผมขอบคุณครับ <laughs> นี่ iPhone 8 Plus ทุกคนตัวนี้64 จิกแบต 100% น่าจะเนี่ยมีเคสให้ด้วย สีแดงเครื่องสีแดง โอ้เครื่องสวยๆเลยนะทุกคนนะ
8ก็ยังอัพได้อยู่
ใช่8ก็คืออัพถึง OS ล่าสุดอยู่8 Plus ด้วย ไม่หลายเครื่องทุกคนนะ ต้องรีบมาดูกันหน่อยนะครับยิ่ง iPad ราคานี้หายาก
อ๋ออันนั้นไปแล้วเนาะอะไรนะ
อันนี้ 6s Plus ไอพวกไอ
วันพัทไปแล้วใช่ไหมคะ
วันพัดแล้วมันไปหมดแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อ
น่าจะมีคนตามหาเยอะอยู่รอบก่อนร้านนี้หัวเว่ยเมท 20 จอ
จอใหญ่มากเลย
7.2 โอ้โห
จอใหญ่มาก
7.2 นิ้วอ่ะเหมือนกับไอ้แท็บเล็ตสมัยก่อนเลยอ่ะ โห
128 กิกเลยค่ะ
128 จิกแรม 6 ด้วย เอาใส่กระเป๋ากางเกงนี่แบบ ใหญ่อ่ะ กลัวมันแตกอย่างเดียวมันหนักนะ แต่ว่าคนที่ชอบจอใหญ่ๆนี่สบายเลยนั่นแหละ
ดูหนัง
ดูกล้องเลย มีตั้ง3ตัว สแกนนิ้ว สแกนหน้า
แถมเคสได้ด้วยค่ะ
แถมเคสให้ด้วย ที่ชาร์จพร้อม อันนี้ก็ Gen 6 เหมือนกัน
ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันเลย
ที่ว่ามีตำหนิ
ตรงนี้มีตรงมุมจอ
ตำหนินิดเดียวก็ไม่เป็นไร
มันใส่เคสไม่เป็นไรหรอก เอาใส่ฟิล์มอะติดฟิล์มไม่เป็นไรหรอก
ติดฟิล์มง่าย
ราคาถือว่าโอเคอยู่นะ
ราคาโอเค
5,000 32 5,000
ใช่ iPad Gen 6 ช่วงนี้เรียนออนไลน์อะไรกันเยอะโอเคนะ 32 จิก เครื่องมี2เครื่องดูดิ สวยเลยนะ2เครื่องเนี่ย นี่ Samsung A50 อันนี้ของน่าจะที่ที่แล้วใช่ไหมเจ๊หรือว่ายัง
อ๋อเพิ่งมาค่ะ
เพิ่งมาเนาะอ๋อเพิ่งมาข้างหลังมันเป็นยังไง
เก็บ เก็บล่า
ใช่
อันนี้เดิมๆเขาเลยค่ะ
อ๋อนี่ไงจอสวยมาก ก็
มาดูอะไร
ข้อมูลซอฟต์แวร์ใช่ไหม Android 11 โอ้มันลื่นอ่ะ ไหลลื่นดีแล้วก็พวก อุปกรณ์
นี่ให้ค่ะ
ก็ 128ไงเขาก็เขียนไงลองดิ 128
แรม แรม 128 แรม 6 A50 4,850 ใครสนใจก็มาได้ทุกคนนะร้านนกฮูกโมบายเบอร์โทรตามนี้เอ้ยอะไรเจ๊
i12
i12 อ๋อ
ไม่ใช่ค่ะ i11
เอา11
นี่11
อ๋อมันเหลี่ยมๆเนาะ11เนาะ
มันกลม
iPhone 11 เท่าไหร่เจ๊ตอนนี้
อันนี้14,000ค่ะ
14,000ทุกคนกี่จิกไม่รู้ครับ64
64ค่ะ
64เนาะอ๋อ
64
14,000ทุกคนไม่ติดคาวเครื่องพร้อมใช้จอสวยๆเครื่องสวยๆสีแดง14เครื่องไม่เคยแกะเลยเราเด่น ไม่กริบ อุปกรณ์มี
มีสายมีชุดชาร์จ
ชาร์จให้ครับผมโอเค เดี๋ยวจะได้ถามไปก่อนกันเผื่อเขาถามเนี่ยทุกคน
ระวัง
ร้านนกฮูกโมบายก็ใครสนใจก็ลองแวะมาหาเจ๊ได้นะหรือว่าโทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับ นะโอเค น่าจะหมดแล้วเนาะเดี๋ยวที่หน้าผมมาหาใหม่เจ๊ครับผมสวัสดีครับ
พี่คนหายเลยเดี๋ยว
ทุกคนดูฝั่งนี้ดีกว่า ตอนนี้ก็มี อุปกรณ์ นี่ปะมีทีวีด้วยมีพิมพ์ดีดด้วย มีตู้ทุบ ตู้เกมหยอดเหรียญ ไป เดี๋ยวดูดีกว่า นี่ก็เสื้อผ้านะ มีกระเป๋าแบรนด์ญี่ปุ่นด้วยนะ59 บาท กระเป๋ามีแบรนด์ของญี่ปุ่น
มันไม่กล้า มัน
อุปกรณ์เครื่องมือ เนี่ยก็มีเนี่ย คนก็เริ่มมากันละ แต่ของมันก็ มันเยอะนะผมไม่รู้จะเลือกอะไรก่อนนะคนนะ ก็ต้อง ลองมาดูอะครับ นี่ถังอะไรด้วยคนนั้นนะ60 บาท ไม่ใช่ถังเก็บอะไรไม่รู้อะ นี่60 <laughs> น่าสนใจอยู่นี่ก็เสื้อผ้าส่วนมากเป็นเสื้อผ้าค่อนข้างเยอะนะ เราเลือกเสื้อผ้าไปขายอย่างเงี้ย โอเคเราไปดูตัวอื่นดีกว่า